قال يا قوم إني لكم نذير مبين. يا قوم إني لكم نذير مبين.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ เป็นอย่างไรกับบรรยากาศของเดือนรอมฎอนในปีนี้นะครับ มีความสุขหรือไม่ ก็อยู่ที่ตัวเราแหละเป็นคนตอบ เพราะว่าความคิดของคนหนึ่ง จะให้อีกคนหนึ่งบอกว่าต้องเหมือนเรามันก็คงไม่ใช่ แต่ว่าในความเป็นสังคมเนี่ย การดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกัน ตั้งแต่สองคนขึ้นไป หรือถ้าเราใช้คำว่าสามคนขึ้นไปเนี่ย มันก็ต้องมีผู้นำหนึ่งคน ดังนั้นถ้าเราใช้กฎกติกาที่บอกว่า <coughs> ถ้ามีคนสามคน เรามีผู้นำหนึ่งคนใช่ไหมครับ สองคนก็ต้องเชื่อฟังคนที่เป็นผู้นำ และในทุกองค์กรทุกหน่วยงานทุกประเทศเนี่ย ถ้าเราอยู่ด้วยกันแล้วเราเคารพกฎกติกาก็คือว่า ถ้าเรามีผู้นำ และเราปฏิบัติตามผู้นำเนี่ย สิ่งต่างๆมันก็จะไม่วุ่นวาย เช่นเดียวกันวันนี้เราต้องบอกว่าเราอยู่ในประเทศไทย <coughs> เราก็มีกฎกติกาที่บอกว่า เราอยู่ในประเทศ นะครับ เมื่อเราอยู่ในประเทศไทย รัฐบาล ได้เรียกร้องและเชิญชวนว่าอยู่บ้านช่วยชาติ เราก็ถือว่ามันเป็นอีกทางหนึ่งที่เราจะได้ ให้คนที่อยู่รอบข้างของเรานั้นเขาไม่ระแวงตัวเรา แล้วเขาก็ไม่รู้สึกที่จะกลัวเรา เพราะว่าวันนี้ต่างคนต่างระแวงกันนะ คนขับแท็กซี่เขาก็กลัวคนที่อะไรครับ โดยสารจะขึ้นแท็กซี่ คนโดยสารแท็กซี่ก็ระแวงคนขับแท็กซี่เห็นไหมครับ เริ่มเราจะวิตกจริตแล้วกังวลกันแหละ แล้วเราจะทำยังไงที่จะให้เกิดความสบายใจ เราก็ต้องอะไรครับ ไม่ตระหนก แต่เราตระหนัก นี่คือสิ่งที่จะใช้ชีวิตอยู่ในสังคมปัจจุบัน แต่ด้วยกับวิกฤตที่มันเกิดขึ้น คำสอนในหลักของอัลอิสลามมีอยู่ประโยคหนึ่งที่บอกว่า ในไม่ดีอ่ะมันจะมีดี ดังนั้นวันนี้เราจะเห็นว่า หลายครอบครัวคนที่เป็นภรรยา คนที่เป็นลูกสาว บางครอบครัวนะ ผมใช้คำว่าบางครอบครัวเนี่ย สุภาพสตรีมุสลิมะก็คือจะยึดหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่กล่าวที่บอกกับพวกเราว่าที่ที่ดีที่สุดของการละหมาดสำหรับสุภาพสตรีก็คือห้องที่บ้านของนางที่มืด เขาก็จะยึดต้นนี้ ใครก็ตามที่ยึดและปฏิบัติตามหะดีษต้นนี้ก็หมายความว่าในเดือนรอมฎอนทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้ายึดและปฏิบัติตามหะดีษต้นนี้กลุ่มสตรีมุสลิมะกลุ่มนี้จะไม่ได้ไปละหมาดตะรอเวียห์ที่มัสยิด เห็นไหมครับ เรากำลังจะบอกว่าแล้ววันนี้ กับเหตุการณ์ที่ผู้นำของประเทศที่บอกว่าให้อยู่บ้าน หยุดอยู่บ้านช่วยชาติอยู่บ้านช่วยชาติ แล้วก็ผู้นำองค์กรเราแล้วก็ผู้นำของจังหวัดเรา แล้วก็ผู้บริหารของแต่ละเขตที่เราอาศัยอยู่แต่ละอำเภอเนี่ย เขาก็มีหนังสือแล้วก็บอกว่างดการรวมตัวกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป ดังนั้นเมื่อมีการงดการรวมตัวตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปเราก็คืออยู่ที่บ้าน เมื่ออยู่ที่บ้านวันนี้ครับเราก็จะเห็นว่าเราจะเริ่มต้นกับการที่จะได้ทำอามัน โดยที่ภาวะที่มันเกิดขึ้นเหมือนเป็นวิกฤต หลายคนก็ตัดพ้อต่อว่าที่บอกว่าเสียดายไม่ได้ไปละหมาดที่มัสยิดไม่ได้บรรยากาศ อันนั้นเขาเรียกว่ามุมหนึ่ง แต่ในวิกฤตอีกมุมหนึ่งอาจจะเป็นมุมดีของบางครอบครัวที่บอกว่า อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้บางยีฉันวันนี้สามีฉันวันนี้ผู้นำครอบครัวฉันจะได้อยู่บ้านได้นำละหมาดกับฉันและ พอเรายึดปฏิบัติมากับการที่บอกห้องที่ดีที่สุดเราก็ละหมาดของเราอยู่อย่างนั้น แต่วันนี้สามีของฉันก็ไม่ได้ไปละหมาดที่มัสยิดเขาก็จะได้มีบทบาทของการเป็นผู้นำให้กับภรรยาให้กับใครครับให้กับสุภาพสตรีที่เป็นลูกสาว แล้วก็บวกกับใครลูกชายที่อยู่ด้วยก็จะมีการละหมาดญะมาอะห์ที่บ้าน ซึ่งเราก็ละหมาดญะมาอะห์กันก็คือห้าเวลาที่บ้านรวมกัน แล้วเราก็มาต่อด้วยกับการละหมาดตะรอเวียห์ ละหมาดห้าเวลาเนี่ยเป็นฟัรดู แล้วก็เป็นวาญิบ แล้วมันมันก็เป็นสิ่งที่เราบอกเราเรียนรู้กันว่าทุกๆมัสยิดเนี่ยควรจะมีญะมาอะห์ และเราก็เข้าใจคำของผู้นำให้ดีว่าเขาไม่ได้บอกให้งดละหมาดไปเลยแต่เขาบอกให้มีเสียงอาซานแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็เหมือนคล้ายๆว่าคนที่ไปอาซานก็คือคนสองคนก็รักษาละหมาดญะมาอะห์ตรงนั้นให้อะไรครับให้พ้น ไม่ใช่พ้นเรื่องของบาปบุญแต่ให้พ้นอะไรครับ คุณไปอาซานแล้ว ก็มีคนสองคนคุณก็ละหมาดญะมาอะห์ตรงนั้นไปแต่ไม่ต้องเรียกคนอื่นมานะครับนี่คือสิ่งที่เราสามารถที่จะปฏิบัติได้แต่ถ้าบางมัสยิดยังมีละหมาดอยู่แล้วเหตุการณ์มันไม่ดีขึ้นมาเนี่ยภาพรวมอ่ะมันจะเสียหายทั้งหมดท่านต้องพึงระวังคำนี้ว่าเมื่อรัฐประกาศเมื่อผู้นำขอร้องแล้วเนี่ยแล้วเราบอกว่าไม่เป็นไรบ้านฉันไม่มีไม่มีไม่มีเนี่ยนะแล้วถ้ามันเกิดขึ้นมาในบ้านท่านนะนะความเสียหายมันจะกลับมาไม่ใช่ท่านนะมันคือภาพของคำว่ามุสลิม มันคือภาพของคำว่าทำไมอิสลามดื้อจังอันนี้ขออนุญาตใช้คำนี้ว่าเราต้องทำอะไรแล้วเราต้องแคร์สายตาของคนที่เขามองกลับมาหาเราด้วยนะครับเมื่อเรามาอยู่ในเดือนรอมฎอนแล้ว สิ่งที่เราจะทำได้วันนี้ก็คือว่ากับการรวม ครอบครัวเรา แบบอย่างหนึ่งของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือการละหมาดอะไรการละหมาดตะรอเวียห์ ละหมาดอิชาน่ะ ท่านก็จัด เวลาของท่านให้ดีผมขออนุญาตเริ่มอย่างนี้นิดนึงว่า เมื่ออาซานละหมาดมักริบดังขึ้นเราก็รับประทานอินทผลัมน้ำเบาๆผลไม้ขนมเล็กน้อยสักนิดนึง แล้วเราก็ไปละหมาดมักริบ เพราะเวลาละหมาดมักริบเนี่ยท่านต้องเข้าใจให้ดีว่าบางคนบอกก็กินให้อิ่มไปเลยอาหารตั้งอยู่ตรงหน้าอยู่แล้วก็ท่านไปยกมันมาตรงหน้ามันก็อยู่ตรงหน้าที่ แต่ถ้าท่านไว้ในครัวก่อนแล้วก็ทานของเบาๆก่อนแล้วก็ละหมาดก่อนแล้วค่อยหยิบมาตั้งมันก็ไม่ต้องทะเลาะกันไง แต่บางคนบอกว่าไม่ได้สุนนะนบีต้องอะไรครับอาหารตั้งอยู่ตรงหน้าแล้วต้องรับประทานเลย ก็ท่านไปจับมันวาง ท่านอย่าจับมาวางมันก็อะไรครับแบบอย่างก็คือแต่ละที่ไม่เหมือนกันแต่ผมเสนอนะนะครับว่า เรารับประทานอาหารเบาๆก่อน แล้วเราก็ละหมาดแล้วเสร็จแล้วเราก็มาอะไรครับ รับประทานอาหารหนักเนี่ยแล้วเราจะนั่งเพราะเราไม่ได้ไปมัสยิดแล้วนี่ จะเอกเนกคุยกันให้มันท้อง ข้าวเรียงเม็ดก่อนภาษาชาวบ้านนะ แล้วเราก็อะไรครับ เข้าเวลาละหมาดอิชากี่ทุ่ม ถ้าทุ่มสี่สิบทุ่มสามสิบเราจะละหมาดสองทุ่มก็ได้เราจะละหมาดสองทุ่มครึ่งก็ได้ มันไม่ได้แปลกอะไรแต่ละหมาดอิชาเราเคยได้ยินว่าละหมาดอิชาให้ละหมาดดึกๆนู่นเลยหมดเวลาซุบฮีน่ะนะ เราต้องมาคุยกันใหม่นะเพราะว่า มันมีอะไรที่บอกว่าวันนี้ที่เราได้ยินได้ฟังกันที่เป็นคำพูดเนี่ยละหมาดมักริบก็คือบางคนน่ะล่าจนกระทั่งแสงแดงจะอะไรครับรับขอบฟ้านะ ถ้าไปดูในหนังสือให้ดีเนี่ยวันนี้เนี่ยทั้งละหมาดมักริบนะให้รีบ และละหมาดอิชาก็ไม่ได้ล่าจนกระทั่งเกินเที่ยงคืนนะ ลองดูให้ดีนะครับว่าที่เป็นทัศนะที่เป็นมุอ์ตะมัดเป็นที่ถูกยอมรับเนี่ยทั้งมักริบและทั้งอิชาและแบบอย่างเนี่ยนะจะยึดแบบอย่างของรอซูลุลลอฮ์ก็ต้องประมาณนี้แล้วถ้าจะยึดแบบอย่างของใครของมัซฮับอิหม่ามชาฟีรอฮิมะฮุลลอฮ์ก็ต้องไม่เกินเที่ยงคืน แต่วันนี้เรามาอยู่ในเดือนรอมฎอนเนี่ยเราจะมาดูรูปแบบของนบี กับการละหมาดตะรอเวียห์ ละหมาดตะรอเวียห์คืออะไรท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับตะรอเวียห์ก็คือเป็นคำพหูพจน์ ที่มาจากคำว่าตัรวีฮะ ตัรวีฮะก็คือถ้าแปลเอาแบบ ง่ายๆก็คือว่าเหมือนกับมีการพัก หาความสบายเล็กน้อย ด้วยกับการอะไรด้วยกับการนั่ง นั่นเขาจึงเรียกว่าอะไรครับ การพักผ่อนเล็กน้อยขณะที่เราละหมาดได้สี่รอกาตไปแล้วแล้วเราก็มีการพัก นั่นคือก็คือถ้าแปลเป็น ภาษาผมนะแปลว่าพักยกที่หนึ่งพักยกที่หนึ่งก็คือเมื่อละหมาดสี่รอกาตปุ๊บพักยกที่หนึ่งอาจจะหันมาคุยนิดนึงหรือจะนะซีฮัตนิดนึงหรือจะนั่งยืดเท้าอะไรสักนิดนึง แล้วเราก็ขึ้นทำอีกสอง สองก็เป็นสี่ นั่นแหละเขาเรียกว่าตัรวีฮะที่สองเป็นตัรวีฮะตาน แล้วก็อะไรครับเวลาถ้าตัรวีฮะตานก็คืออะไรมันก็คือสี่ สี่ก็เป็นแปดแต่ถ้าตะรอวีฮ์มันก็คือสี่ สี่ สี่ สี่บางคนอาจจะสิบสองบางคนยี่สิบบางคนสามสิบหกบางคนสามสิบสอง ก็คือสี่ให้พักทีหนึ่งนะครับเนี่ยคือคำว่าตะรอวีฮ์ นี่คือที่มาที่ไปของคำว่าตะรอวีฮ์ก่อน ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมตามทันใช่ไหมนะครับก็ขอดุอาวิงวอนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาละหมาดตะรอวีฮ์ เป็น อัตลักษณ์ที่มันเกิดขึ้นในเดือนรอมฎอนกับการถือศีลอดก็ขอให้อัลลอฮ์ทรงตอบรับการทำอามัลอิบาดะห์ของเราทุกคนครับวะซัลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
قال يا قوم إني لكم نذير مبين. يا قوم إني لكم نذير مبين.